สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ประจำวันที่ 11 ถึง 17 กันยายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา การลงมือ การเดินหน้า การเดินทาง การทำตามเสียงเรียกร้องนะคะ ของหัวใจเป็นต้น เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้เป็นแบบเรื่อยๆ สบายๆ คุณเองก็อาจจะมีความสบายใจ มีความพอใจในสิ่งที่เป็น หรืองานที่ทำอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นงานหลักที่จะช่วยเติมนะคะ ให้คุณมีกำลังใจหรือมีความมุ่งมั่น พยายามรู้สึกมีความสุขกับงานมากขึ้น บางรายเกี่ยวกับข่าวสารความก้าวหน้านะคะ ช่วงนี้ช้าแต่ชัวร์ เป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใครที่ทำสายเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม งานเดินทาง ทางใกล้ทางไกลนะคะ ส่งของส่งสินค้า พ่อค้าแม่ขายต่างๆ ช่วงนี้ก็จะมีออเดอร์มากขึ้น เรื่องของการเงินนะคะ มีเงินไหลเข้ากระเป๋า ทำให้ได้จับจ่ายใช้สอยนะ ช่วงนี้อาจจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะ บางรายเกี่ยวกับการดื่มการกิน การท่องเที่ยว การเดินทาง อาจจะต้องทำให้ใช้เงินเยอะ ด้านสุขภาพนะคะ มีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่สดชื่นสมบูรณ์ คนโสดสัปดาห์นี้ที่เพิ่งจบกับคนรักเก่านะคะ ก็เหมาะกับการเริ่มต้นรักครั้งใหม่ หรือมีโอกาสพบรักจากการเดินทาง ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ดูใจกันมาสักระยะ ก็เหมาะกับการหาฤกษ์มั่นหมายแต่งงาน หรือการพักผ่อนท่องเที่ยวเดินทางนะคะ บางคู่อาจจะมีการทานข้าวนอกบ้าน ซื้อของขวัญของฝากเซอร์ไพรส์กันเกิดขึ้นได้ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ